ไปดูกรณีน่าตระหนกตกใจเหมือนกันก็คือลักษณะกระบะ เกิดเสียหลัก มาชนกับรถคันหนึ่งซึ่งเขาจอดรอยูเทิร์น แล้วกระเด็นไปชนกับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ระยองท่านผู้ชม อันนี้ก็คล้ายกัน นี่ เห็นไหมฮะ คือรถรอยูเทิร์น
ค่ะ
เสร็จปุ๊บรถคันหนึ่งมาด้วยความเร็วแล้วเฉี่ยว แต่ความเร็วและความแรงทำให้เกิดการกระเด็นไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างใช่ไหม
ใช่คือมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างกำลังขับผ่านอยู่ฝั่งตรงข้ามอะค่ะปรากฏโดนเข้าไปเต็มๆเลยนะคะวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ รถกระบะคันที่รอยูเทิร์นแล้วโดนเฉี่ยวในรถของคุณตะวันค่ะส่วนรถกระบะบรรทุกคนงานที่มาด้านหลังเนี่ยมาอย่างเร็วเลยนะคะพอเฉี่ยวเสร็จปุ๊บฝุ่นตลบข้ามเลนไปชนมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
คนบนท้ายกระบะกระเด็นกระดอนอยู่ไปในพงหญ้าข้างๆ
ใช่บาง
ติดอยู่ในรถจำนวนหนึ่งนะ
ค่ะ
นี่ฮะ
มีเสียงของคุณตะวันนะคะซึ่งเป็นคนขับรถที่รอยูเทิร์นแล้วโดนเฉี่ยวอะค่ะ
เตรียมเลี้ยวผมจะไประยองเตรียมเลี้ยวธรรมดานี่แต่ทีนี้ ผมเห็นซาเล้ง
ครับ
ผมก็เลยไม่ไป
ครับ
ผมขยับมารถมาหน่อยนึง
ครับผม
เพราะว่า ผมเตรียมจะไปแล้วไงแต่ทีนี้ซาเล้งมาผมก็เลยไม่ไป
ครับผม
แล้วคันหลังก็มาเต็มๆเลยเนี่ย
นี่ฮะท่านผู้ชม
นี่คนขับกระบะคันที่มาเฉี่ยวที่บรรทุกคนงานหนีนะคะ ส่วนคนที่มากับท้ายกระบะเนี่ยอาการสาหัส2คนมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคนขี่ก็ขาหักเจ็บหนักเหมือนกันค่ะ
นี่เหตุการณ์ใหญ่นะ ท่านผู้ชมฮะ อ่ะ